มดดำ คชาภาหลุดโป๊ะสัมพันธ์นัท มีเรีย อั้ม อธิชาติล่าสุด ท่ามกลางข่าวลือเลิก ชี้ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเอง เรียกว่าอยู่ในช่วงที่มีข่าวถาโถมสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่นัท มีเรีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่เพิ่งออกมาเผยเองว่ามีเนื้องอกบริเวณท้อง ทำให้ช่วงนี้ดูป่องๆ แต่จริงๆไม่ได้ท้อง หรือกระแสข่าวลือเรื่องเลิกรากับสามีหนุ่มอั้ม อธิชาติที่พักหลังมาเนี่ยไร้วี่แววการสวีทให้เห็น ล่าสุดก็มีเรื่องฮือฮาขึ้นอีกครั้งเมื่อนัท มีเรียนั้นจัดงานทำบุญทอดกฐินที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ดันมีภาพของอั้ม อธิชาติที่ไปร่วมงานกฐินเช่นกันที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่กลับไปคนละวัด ซึ่งงานเนี้ยก็ทำเอาหลายคนนั้นแอบสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่ ซึ่งงานนี้ด้านมดดำ คชาภาพิธีกรขาประจำจากรายการข่าวใส่ไข่ที่สนิทสนมกับอั้มนั้นก็ได้ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าเขาคงห่างกันนั่นแหละ แต่ถามว่าเลิกกันไหมก็ไม่รู้จะเคลียร์กันหรือยัง งอนกันไหม แต่ตอบว่าเหมือนเดิมไหม เขาก็ยังเหมือนเดิม ก็ต้องให้เขาออกมาพูดเอง ยิ่งทำให้แฟนๆนั้นยิ่งคาดเดาคำชี้แจงจากปากของทั้งคู่ว่าจะเป็นยังไงต่อไป และใน ไอ จี ของสาวนัท มีเรียนั้นก็มีการเผยภาพในโทนสีขาวดำ ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็เข้ามาส่งหัวใจติดอีโมจิคอลหัวใจกันให้แบบรัวๆไปเลยล่ะค่ะ เหมือนเป็นการส่งกำลังใจ ใดก็คือรอทั้งคู่ออกมาพูดเองน่าจะดีที่สุดค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ